สวัสดีค่ะ หงขออนุญาตอัปเดตในเรื่องของกุฏินะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ซึ่งตอนนี้นะคะทางทีมของที่มาส่งกุฏิให้กับเราเนี่ยค่ะ ก็อนุเคราะห์นะคะ คือต่อเชื่อมสายไฟจากศาลาด้านในนะคะ มาไว้ที่กุฏิหลังนี้เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะ แต่ก็คือว่าไฟเนี่ยคือเราใช้ได้แต่ชั่วคราวก่อน เนื่องจากว่าทางวัดเรายังไม่มีไฟฟ้านะคะ ก็กราบอนุโมทนาสาธุกับคุณนิรัญญาด้วยนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็คงจะปลื้มปิติไม่น้อยกว่าทางคณะกรรมการของวัดป่าตถาตาร่องบัวทองนะคะ วันนี้คือพี่หงก็ได้รับหน้าที่นะคะ ทางคณะกรรมการก็ให้พี่หงมาดูแลในส่วนนี้ แล้วก็กราบอนุโมทนาสาธุกับคุณนิรัญญาด้วยนะคะ ที่มอบหมายให้พี่หงในการที่ว่าจะถวายให้ภิกขุช่วงไหนนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือภิกขุที่วัดป่าตถาตาร่องบัวทองของเราเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 3 รูปนะคะเนื่องจากว่าเจ้าวัดวัดท่านเนี่ยไปกิจที่ต่างจังหวัดจะกลับมาก็ประมาณนู่นน่ะ น่าจะต้นต้นเดือนหน้านะคะ แล้วก็อย่างประธานสงฆ์ก็คือพระอาจารย์เอกพลท่านก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ พี่หงก็จะขออนุญาตเนี่ยปรึกษาทางประธานสงฆ์ก่อน แล้วก็จะปรึกษาว่าคือรอให้ท่านเจ้าวาดวัดมาก่อนแล้วค่อยถวายภิกขุจะได้ครบ 4 รูปนะคะ ก็คือเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ กับผู้ที่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็กับผู้ที่ร่วมอนุโมทนา แล้วก็กับผู้ที่ช่วยกันขนขวายในกิจนี้นะคะ พี่หงก็แจ้งมาให้คุณนิรัญญาพร้อมครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่โยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญค่ะ แล้วก็รวมถึงกัลยาณมิตรและเจ้าภาพที่มาเป็นเจ้าภาพในการเทพื้น ปรับเกตเทพื้นนะคะ แล้วก็เบาะเกลอะนะคะ แล้วก็ต่อน้ำเข้าไปในห้องน้ำนะคะ เจ้าภาพนั้นก็คือพี่หนุ่ยพี่เหน่งพร้อมครอบครัวนะคะ <laughs> ก็โอ้คือเมื่อวานกับวันเนี้ยคือร้อนร้อนมากเลยนะ เป็นประมาณนี้แหละเหงื่อเต็มเลย ก็เดี๋ยวยังไงพี่หงก็จะอัปเดตมาบอกแล้วก็แจ้งกับคุณนิรัญญานะคะ กับญาติธรรมกัลยาณมิตร แล้วก็เจ้าภาพแล้วก็ผู้ช่วยกันขนขวายในกิจนี้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหงแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะจะเข้าไปชมในกุฏิหลังใหม่นะคะเชิญเลยค่ะไปพร้อมๆกันค่ะนี่นะคะ ก็คือในส่วนราคานะคะเดี๋ยวหงจะเอาเบอร์ของคุณเบียร์นะคะที่เขารับทำกุฏิอยู่นะคะเดี๋ยวหงจะเอาเบอร์เนี่ยห้อยไปในใต้คลิปนะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวจะส่งให้กับคุณนิรัญญาว่ากัลยาณมิตรนะคะ
อันนี้ 3 เมตรอ่ะ
พากันมาชม
อันนี้ห้องนึงเหรอ
นี่สวยงามมาก
3 เมตร 6 เมตร
เลยค่ะ
18 เมตร
โอ้
นั่งสมาธิได้เลยตรงนี้นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิได้เลยนะคะ
แล้วก็
แล้วป้าเอามือกลาง
แต่มันจะมืดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะมีเดินจงกรมนะ
มือกลางไว้กลางมือให้หมด
แล้วก็เย็นด้วยนะ
กลางหมด
มา
ระเบียง
เย็นนะเย็นไหมรู้สึกเย็นไหมคะข้างนอกร้อนแต่ข้างในนี่เย็นนะ
ตรงว่าบางกลมแม่
นี่เดียวอ่ะนี่เดียว
บางกลมบางกลม
เอานั่งสมาธินะคะ
ว่าง
ซื้อไว้ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็นะคะในอนาคตถ้าเกิดว่ากัลยาณมิตรนะคะ
ใครอยากถวาย
จะมาสร้างนะคะสร้างถวายนะคะก็เชิญเลยค่ะ
อันนี้ใส่นี่
ก็เอาแบบนี้ไปนะคะ
นี่สบายหมดตัว
อย่างนี้มันอยู่นะเอาทำบ้านบ้านนี้จะได้
นี่ในห้องน้ำนะคะ
หากันทำไมไม่กินมาได้นี่มันกินมาได้แน่เนาะ
อันนี้มันดีกว่าเจ้า
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยเนาะก็
ไม่ใครลงว่า
ร่วมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุสาธุกับคุณนิรัญญาค่ะในส่วนนี้ อันนี้เป็นพื้น ในกุฏิ แล้วก็ส่วนนี้พื้นในห้องน้ำค่ะ อันนี้ด้านนอก ก็คือในกุฏิอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้ตรงระเบียงค่ะ นี่ระเบียง ส่วนอันนี้ก็เป็นผาผนังรอบๆด้านนอก ลองเปิดน้ำดู โอ้ น้ำก็พอได้ใช้ นี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลองตรงผักบัวนะคะโอ้โห แรงดีอยู่นะคะเนี่ยโอเค แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าไอเนี้ยยังใช้ไม่ได้นะเครื่องน้ำอุ่นห้ามใช้เด็ดขาดนะคะเพราะว่าที่วัดเรายังไม่มีไฟฟ้าตอนนี้คือใช้ไฟชั่วคราวก็เอาแบบที่เปิดสว่างได้ก่อนนะคะ
นี่ตอนทิ้งล่างนะอันนี้ตอนทิ้ง
ใช่มันมีท่อน้ำทิ้งด้วย
ห้องน้ำมันมีสองอันนี่มันก็เข้ามาพอหรืออย่างนี้
เขาทำให้มาตรฐานทำให้ดี
ที่ล่างหน้าที่นี่
ใช่เขาแยกใช่ไหม
ใช่ใช่มันล่างหน้าต้องลงให้